สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้หนุ่มขอนแก่นว่าซั่นจ้าบ่สนดับเด้อว่าซั่นสองตัวล่างงวดที่แล้วให้เจ็ดห้าออกตกกลับนะจ้าออกห้าเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะหนุ่มขอนแก่นเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าสองตัวล่างบ่สนดับเพิ่นให้มาสามหก สี่หก ห้าหก สี่เก้า ห้าแปด สี่แปด ห้าเก้า สี่เจ็ด ศูนย์สี่ และศูนย์ห้าจากแนวทางหนุ่มขอนแก่นผู้ใดติดตามผลงานหนุ่มขอนแก่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะผลงานสองตัวล่างของหนุ่มขอนแก่นว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าแนวทางของแอดมรกตมาเบิ่งคู่โตดทึ่งเพิ่นก่อนเนาะจ้าพี่น้องคู่โตดทึ่งงวดที่แล้วเข้าเก้าห้าเนาะจ้าพี่น้องออก ห้าเก้าเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ตามต่อเลยเนาะจากคู่โต๊ดบนห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดและห้าแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแล้วมาบองหลักหน่วยบนของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องหลักหน่วยบนว่าซั่นงวดที่แล้วให้เจ็ดกับแปดมาโตเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเข้าเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องออก เก้าเจ็ดว่าซั่นหลักหน่วยเพิ่นงวดนี้มาเบิ่งหลักหน่วยเพิ่นจ้าหลักหน่วยเพิ่นบอกว่าห้ากับหกมาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยว่าซั่นจากแนวทางแอดมรกตว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้ติดตามผลงานแอดมรกตแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไก่ทองว่าซั่นเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่แล้วเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวหลุดว่าซั่นจ้าพี่น้องแอดไก่ทองเพิ่นว่าตามต่องวดนี้เป็นงวดใหม่ไปเลยเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าหนึ่งกับสองมาตัวใดตัวหนึ่งของข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้มาเบิ่งข้างล่างจ้าพี่น้องจ้าข้างล่างเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่แล้วเข่าเนาะจ้าเข่าเจ็ดเพิ่นให้หกกับเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า งวดนี้เจ็ดกับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางล่างของแอดไก่ทองเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานแอดไก่ทองแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า <coughs> อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วน้าอ้วนให้เจ็ดเก้าและห้าเจ็ดเก้าว่าซั่นต้นเห็นเพิ่นเข้าโตดบนเนาะจ้าพี่น้องเข้าเจ็ดเก้าออกเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดเก้าเนาะจ้าพี่น้องตามตอนนะน้าอ้วนเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้างวดนี้เนาะงวดนี้น้าอ้วนเพิ่นให้มาสองตัวโตดเพิ่นก็ห้าเจ็ดห้าหกห้าห้าห้าสี่หกแปดหกเจ็ดหกหกและหกห้าสามตัวเพิ่นก็สองห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดและหนึ่งหกแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องพี่น้องจ้าคันตัวเลขหลายกันยายไพศรีอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างจริงๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าล่างจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดที่แล้วเข้าห้าเจ็ดตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ตามต่อจ้างวดนี้ล่างจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นเพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้าสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดและสี่เจ็ด สามแปดห้าแปดเก้าแปดหกแปดและสี่แปดจากแนวทางล่างจริงว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานล่างจริงเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้เจฟองเบียร์ใจงวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องยายไพศรีบอกว่าถ้ามาเร็วๆจังซี่ของจริงหรือของปลอมแต่ว่าเพิ่นเข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องงวดที่ออกสามศูนย์ล่างก็เข้าเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้ ฟันห้าเจ็ดตัวเดียวก็เข้าข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องแต่เพิ่นว่าอันนี้เป็นของปลอมไปพี่น้องพิจารณาเบิ่งคันมาแนวทางของชุดนี้ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้มาจ้าเด่นสามว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะสามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวก็เก้าสามแปดเม็ดเดียวสามแปดแขนๆว่าซั่นจากแนวทางของ เจ๊ฟองเบียร์ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางแต่ว่าที่พยายไปสีลงมาอันนี้สองงวดเขาติดต่อกันแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าคนเข้มว่าซั่นปล่อยเลขวิ่งมากก่อนเนาะจ้าคนเข้มงวดนี้งวดที่แล้วคนเข้มก็ให้หาเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ออกห้าเจ็ดงวดนี้คนเข้มก็ให้หามากเก่าจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดติดตามแนวทางเลขวิ่งคนเข้มแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเลขวิ่งคนเข้มล่างตัวเดียวแค้นๆงวดนี้หาว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดมีตัวดีใส่ก็จวดจาดฟาดบึ้มใส่ได้เลยเนาะจ้าเนาะจากแนวทางเลขวิ่งล่างตัวเดียวคนเข้มว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทาง เด่น คูลางของดาวบนฟ้าว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วเขาหาเจ็ดเนาะจ้าเนาะงวดนี้ตามต่อจ้าเพิ่นว่าเนาะหนึ่งมีนาชุดใหม่มาแล้วว่าซั่นสองตัวล่างสองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้าและสี่ศูนย์จากแนวทางดาวบนฟ้าว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานดาวบนฟ้าอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของสุมาอี้ว่าซั่นจ้าสุมาอี้ ล่างว่าซั่นเพิ่นจะมาก่อนข้างเทิงกะหลายมืออยู่เนาะจ้าผู้ใดติดตามแนวทางสุมาอี้ล่างแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ล่างเขาสั่นวิ่งหาล่องหกว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสุมาอีเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็สองตัวล่างก็มีหกห้า หกหนึ่งและหกแปดตัวร่องเพิ่นกะสี่ห้า สี่หนึ่ง สี่แปด ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งและศูนย์แปดจากแนวทางลางสุมาอีเนาะจ้าคุณน้องผู้ใดติดตามแนวทางลางสุมาอีอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางคุณชายกทมว่าสันจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าล่างแปดเก้า แปดหนึ่งและแปดศูนย์ สามเม็ดแขนแขนจากแนวทางคุณชายกทมว่าสันเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานคุณชายกทมอยู่กับแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าบนตัวเดียวอันนี้ของแอดหนุ่มของแท้แน่นอนเนาะจ้าพี่น้องหรือว่าอีกสูตรหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางบนตัวเดียวแอดหนุ่มว่าสันจ้าแปดว่าสันจ้าพี่น้องจ้าหนวดนี่ข้างเทิงแปดมาแห้งผู้ใดมักตัวใดตัวหนึ่งก็จวดจาดฟาดบึ้มใส่แปดได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางบนตัวเดียวแปดแอดหนุ่มว่าสันจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าลางเด่นลางมาตัวว่าสันของแอดละเด่นเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วแอดละเด่นให้หนึ่งกับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสันเนาะจ้าพี่น้องเข้าเจ็ดเนาะจ้าออกห้าเจ็ดงวดนี้แอดละเด่นเพิ่นบอกว่าล่างมาตัวว่าสั่นศูนย์กับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะจ้าพิจารณาเป็นแนวทางใดจากแนวทางเด่นล่างแอดละเด่นว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปแล้วจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยอาจารย์ประกอบว่าสั่นเนาะจ้าบ่สนดับว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาสามตัว สามศูนย์หก เจ็ดศูนย์เก้า สองหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเก้าว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าสองตัวเพิ่นก็ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้าแลนหนึ่งกับศูนย์ว่าสั่นจากแนวทางของแอดประกอบเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานแอดประกอบอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าคันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าพี่น้องจ้ายายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า